เวลา 9:24 นาทีวันนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันทหารผ่านศึกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกปักรักษาเอกราชและอธิปไตยของไทยให้คงอยู่รวมทั้งเป็นการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก่อสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กประดับหินอ่อนมีความสูงประมาณ 50 เมตรมีรูปปั้นหล่อทองแดงขนาด 2 เท่าตัวจริงของทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและพลเรือนที่เสียชีวิตไปในกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเรื่องการปรับปรุงพรมแดนไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศสด้านนอกของผนังเป็นแผ่นทองแดงจารึกนามผู้เสียชีวิตและผู้สละชีพเพื่อชาติจากสงครามต่างๆตั้งแต่ปี 2483 ถึง 2497 รวม 801 นาย